ยกขึ้นไว้แม่ต้องรองเก้าอี้นู้ เอาได้ต่างเป้คนเราว่าเมียน้อยก็ฉันไม่ว่าปอมแต่เหลือกันมาหน้าว่าเมียล่วง กันโยกล่วงมันนำเต้าหนาวไม่รู้มันทำไมไร ตัวเตี้ยเต่าเต็ดอย่างเอาเลยเสด็จพ่อนี่ชอบผู้หญิงตัวเตี้ยนะพ่อโอ้พ่อถือว่าผู้หญิงตัวเตี้ยนี่เซ็กจัดลูก ทำไมอะพ่อเขามีความต้องการสูงไง ก็อยากสู้เหมือนเผือนั่นแหละ และหน้าโรงยืนตัวกันไล่คนเลย พ่อหลาน เปิดเจนี่ อันตัวระจับใครไม่เปิดอะ เปิดเพื่อตัวจับกูไม่คืน ก็กูเปิดวันศุกร์กับวันอาทิตย์ สายอาทิตย์จัดเลยมันโยแก่เช้า บ้าอยู่ปะนั้น โทรศัพท์เสด็จพ่อนี่ตั้งแต่ใช้มากี่เครื่องแล้วโอ้นับไปโต๊ะแล้วรู้ ครักครักเลยแม่มึงควัดเสียไล่เครื่องเลย เราบอกว่าเบอร์คนใจตั้งเป้มันอย่าควัดเลยชาติบ้าจริงคนยิ่งนี้ แต่ไม่ต้องมาทำแก๊งว่าเราเราคนยิ่งเรามีความรู้เรารู้เมื่อแล้ว แม่เบอร์ไว้ในเครื่องนั้นคนใจเป็นนะกูโตไปคนยิ่งรับเป้ ล่วงก้อยเบาดำเด่นดมล่วงพลม กูโตไปเลยว่าได้การอาชีพรับย่างเออเจอไอ้เบาดมเด็กยิ่ง เด็กยิ่งเจอเบาดมมีเออล่วงก้อยเบาพรม จาลาดไอ้เบอร์บังกะโลนไม่บอกคอกูอ่ะ ฉันโตไปเลยว่าเบอร์นั่นไม่บอกคอกูอ่ะพอโตไปตึงอีจาวันแรงจะเอาไงหรือธรรมดาคะ ร้อยนะขอกูเอาไว้หยอดนะก็ตีแดวังนี้นะ ท่านจะไม่ว่าเจเว่นนะกูเป้าน ายแก้วนายโต้ก้ามาโยวัด ทราบคนมาโยกันเจ้ปีแหละ ไม่รู้ได้ตายายได้ตะกี้มาไหม โตมาโยวัดเจ้ปีได้ได้มั้งลูก ได้กับแม่จี้สองคน อันละพ้นลับ ถึงซาเลยเนี่ยแกบวชอยู่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้สักคนที่ กูไม่อึ้งจ้าได้ลูก นายโตมาโยวัดไม่รู้จักกาลาเตชะไม่รู้เพื่อให้ได้กาลาเตชะกาลาเป็นดอกก็ไว้แกงจอมมินมินจองจอง ไอ้เตชะปลากัดตัวแปร เตชะ พูดจ้าไม่รวยไร ไม่เก้าเหลือง จริง เห็นว่าวันก่อนไปนั่งในอันจบ ไปนั่งในอันจบก็ยกข้าวมาให้ไม่ทันได้กินตีไอ้โต้ยกขึ้นแหลนพอน จริงไหมอะลูกนายแก้ว จริงไอ้ใจใจกัน ใจตันได้กินข้าวตีพอดูยกข้าวมาให้ ก็ยกขึ้นแหลนพอน นายโต้นี่พอตามจริงๆนี่เจอได้อะลูกเจอจริงๆผมเจอจำดง เจอจำดงอยู่มันจำดาหนาวอยู่ เออ แต่ใจแกยกขึ้นแหลนนะผมไม่แหลนตัวได้กูเครียดเครียดเพื่อโคตรช็อกผมปลายจวดตรงนั้นเออพี่น้องท่านผู้ที่รักครับช่วงนี้ในการการวายาไล่นะครับอ่า เราจะได้จัดการสวดอภิธรรม ทีนี้เจ้าปราบสวดคืนนี้ก็มากันไล่ทีนะครับนาโคก็ได้แจ้งความจำนงมาไล่ทานแล้ว ทีนี้กูลักกี้ยังก็เลยว่าเจ้าเลยกูนั่งอยู่ใจเพื่อนจับหัว เพื่อนนี่แจ้งความอยู่แล้วแจ้งความจำดงเออบอกกูเจอจำดง ธุรกิจอย่างเช่นนายเต็งจะเปิด ขายสินค้าทำบริษัทไอ้ไรจ้ามึงทำน้ำปลาก็ได้จ้าไอ้เต็งก็ได้ หรือมึงอีขายสินค้าอะไรก็ได้ยัยลูกจบมาแล้วบริหารก็คือบริหารธุรกิจเธอทำได้เป็น แต่ก็ยังไร้สาขา ไม่ว่าจะเป็นรัฐศาสตร์อยากจะเป็นนักปกครองเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันเป็นนายกอบต และอำเภอก็ได้ผู้ปกครองทำควายปกครองได้เป็น ผมไม่เอากว่าว่ามันขี้ตายผู้ปกครองนี่เว้ยแล้ว แล้วไม่ได้เปื่อนขี้ยิงอันเอออย่าเรียนเลยก็เรียนแต่นะแต่ถ้าไม่จบเป็นควายปกครองกับแบบอื่น เขามีหลายแบบพี่น้อยครับ หรือว่าเรียนนิติศาสตร์ ทำเรื่องเหล่านิติศาสตร์อ๋อดีแล้วใครเจอเราไม่ได้จบมาแล้วเป็นนักกฎหมาย เป็น ผู้ปากษาก็ได้ทนายความก็ได้อ๋อ คุมเปโบไล่หนแล้วโบทนาย จบมาจากมองาดใหญ่จะลาดไปทนายเออ มันก่อนทนายเคยบอกกูกูจำได้ว่าคุณนุ่นนุ้ยรู้จักกฎหมายมั้งไหมผมไหนไอ้วะ แต่นี่ทนายว่าถ้าสมมติว่าต้นไม้อยู่ในแดนเขาแต่ว่ากิ่งมันโผล่มาแดนเราเราสามารถจะเอาพิษได้บังเอิญบ้านกูอยู่แก่บ้านตานายแต่แล้ววันนั้นตานายปลูกลูกม่วงถึงมันลำกิ่งมาบ้านเราถึงกูรำคาญ ไปถึงบ้านกูไปบ้านตานายว่าตานายครับตอนนี้ กิ่งม่วงลำมาที่บ้านผมแล้วครับผมจะเอาพิษตานายมึงว่าเออคุณนึกว่าตานายโบเลยตานายว่าได้เลยครับจากทางให้กู เต่าน้อยอะปั้นหนึ่งได้ปั้นหนึ่งเปล่าๆเออพอเดินออกจากบ้านตานายตานายว่ากลับมาก่อนคุณนุ่นนุ้ยใช่ผมขอกราบปรึกษาตานายห้าพันขาดทุนที่กูอ๋อ ขาดทุนเออลาบลาบเลย ไอ้ที่นี้เรียนได้หลายสาขาสำหรับคนที่ตั้งใจแต่เรียนแต่ว่าเรารักในอาชีพไหน อย่างเช่นว่า สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพราะถ้าไม่นี้ถ้าไม่มีเทคโนโลยีนี่เราคนแก่บ้านเรามันคิดแรงอายุเจ็ดสิบยังเล่นแท็บเล็ตกันอยู่ เจ็ดสิบแล้วเออกูตามหมายได้แต่ตื้ออยู่พอลุงนางเอ็งโลกก้อยวะ ไอ้ไรนางเอ็งโลกก้อยอะตับเล็ตนะอ๋อ ตับเล็ตตุ๊บแต่ใต้ใต้รูปเรียบร้อยคนแก่นั้นร้อยแก่ถือว่าพัฒนาในยุคปัจจุบันนี้ต้องให้ทันกับการเทคโนโลยีที่ทันสมัยอ๋อนี่คือเรียนสาขานี้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือว่าเรียนศิลปศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องศิลปศาสตร์มันเป็นยังไงล่ะพี่แล้วแต่เราเป็นนักแสดงนักดนตรีนักร้องเกี่ยวกับศิลปะทุกอย่าง อันนี้ก็เรียนสาขานี้ได้อ๋อเหรอพี่หนุ่ยครับ แต่หรือว่าน้องเรียนสาขาศึกษาศาสตร์ ไปเรียนน้อยแล้วไปน้อยศึกษาศาสตร์นึ หิศาสตร์จูตุศาสตร์ได้ก็บอกกูแกก็แล้วตึง ไม่ใช่ศาสตร์นั้น ศึกษาศาสตร์นี่ก็ได้ ทำไรมั่ง ศึกษาศาสตร์โบราณก็จ้างหม้อก็จ้างแล้วคนเป็นเบาหวานนะห้ามกินมันโอ้ห้ามกินมัน รถยนต์ไม่เป็นเบาหวานมั้งนะ ที่จริงห้ามกินมันแหละลูก กูใช้สักยี่สิบบาทเดี๋ยวแค่เวียนลาได้รุงไปเลย ป้านอยู่ปะนั้น ให้ได้แรงเดี๋ยวเบลอ คนเราพอมันเออรู้แล้วว่าร่างกายไม่จับมันต้องออกกำลังกาย กำลังกายสำคัญต้องออก เพื่อที่จะให้สุขภาพมันได้แข็งแรงกินยาได้การนั่นกินก็ไปได้แต่ว่าการเราไม่ออกกำลังกายมันก็ไม่ค่อยบังเกิดผล เสด็จพ่อนี่ขี้เกียจขี้คลานหรอกยกขึ้นเหยียวกลางดึกตาแม่ไม่ตื้อก็ให้ก็ยืนเบลออยู่ปะนั้นแหละ ทำไมเหยียวไม่ออกก็ อีเหยียวนี่เมียต้องตื้อก็ให้แล้วต้องเปิดว่าวมันน้ำปลาปลานะ ก็เองตื้อไม่ได้แล้วเติ้น ต้องให้เมียตื้อให้เดี๋ยวเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่เมยหมอก็ว่าอย่าตื้อคล่องนะ นักกันเออใกล้เติ้นใจได้แล้วกินกับนิ้วก้อยไม่ขึ้นก็แล้วกันเลย แต่กล้องนายกได้อะโชคได้เลย ไปโรตึงใกล้เปื่อนเอาก็เองไงรอดตาไอ้คนเราเล่โรนี่ใกล้ดวนใกล้แข้ง พ่อดูจากไหนอะพ่อ เออพ่อเล่ออกเลยนายกได้มายืนลังโรงกูใจเดี๋ยวใจว่าท่านนายกครับเป็นเกียรติไหนนั่งขึ้นนั่งบนโรงตะครับ แกก็ใจขึ้นโรงแกก็เล่ใกล้ตีถึงแหละแกสั้นหัว ไอ้แกนี่ขึ้นเลยซะแต่ดูเคยดูไม่ขึ้น <laughs> คนตามใจเคยก็ลำบาก โอ้วันลำบากเต้นโรเออคนตาเคยแข้งเวลาไปกรุงเทพต้องไปเครื่องบินแหละ เห็นนายกห่วงเว้ยแกไปกระตัวทุกที่ โอ้เหรอพ่อเออ แล้วมันเกี่ยวไรเราขึ้นเครื่องบินกับไข่นวลไข่แข้ง โอ้ไม่คนไข่นวลก็ไม่แค่เรือบินแล้วเมนก็เขียนไว้แล้วแกน้ำบินเขาว่าห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่อง ยืนพันไข่แต่เรือบินพ้นในรอบประตูอะไร โรตุกจริง อันแรกตะปุ่งป้องออกมาแก้นหลีบก้านหลีบไอ้พุ่งป้อง เนี่ยก็เรียกว่าผู้ชายแต่มีไข่มัน โอ้คนชายไข่ไม่มันเมียเลิกใช่ไหม คนยิ่งชอบไข่มัน อย่าแลกนะนะ เวลากูตั้งป้าเอ็นจมตั้งไม่ได้ด้าเวลาปนูจมกันไม่เอ็นจมแล้วก็ได้ตาย ก็จอบเอ็นจม จะไม่ได้อะตามใจมันแหละ รอบแต่กับเมียไม่รู้จักเหลืองตึน นี่มาแต่แม่ไม้นี่พอมึงหรอกวะ เสด็จพ่อเหรอ เออแต่ว่าไปได้มาคนหนึ่งอ่ะ ใครอ่ะเมียน้อยปอม อยู่ไหนอ่ะแม่ไม้ตายหิวฮะ โอ้เลยเออสวยไหมล่ะแม่ไอ้มาไม้นี่ของปอเมื่อนกำวันไม่ปอมามันเอาตาแล้ว เดี๋ยวเวทหน้า อันเรียกว่าชื่อไปได้มาคนหนึ่งแล้วแต่ไว้นาง แม่ไม้ไว้นางอันโยมันนั่งไม่ตึงเกลือ ทำไม ซีดซีดซะวะ เอาต่างเป็นปอมึง แต่แม่ไม่ใจแรงเล่นลูกก็เดินมาคนหนึ่งว่าลูกลอก ทำไมเตรียมดื้อจ้านนี่ เตรียมสะดือเสด็จแม่เออตัวเตี้ยอย่างแรง
ลำบากเลยอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับโรข้าวนั่งมาผมมาเตียงวันนั้นเนี่ยมาเรากันเจียนจอบแต่ว่าตนาตั้มใช่ไหมน้อง
เออร้อยเลยว่าว่า นี่แหละขึ้นมาไหม
ไอ้ขึ้นก้นตอกมาได้มา
โอ้
นะลอง
เออ
ลองตึงตีตีนี่เจเว่นอย่างไรลองตีนี่เจเว่นอย่างไร
ใช่แล้ว
ผมผมผมแหวะแหวะแหวะไปพ่นรถ
พอดเลยรถนี้
ครับซื้อมาเป็นพัน
วิ่งรถรถเป็นพัน
ไม่อยากดูโต๊ะเลย มาติดแก๊สเรียบร้อยแล้ว วิ่งเร็ว
วิ่งเร็ว
ครับเรียกว่าแก๊สระเบิดแต่วิ่งไม่เร็วตายผม
โอ้ มันวิ่งเร็ว เจอเป็ดพัน
ครับรอมาเบิ้ลแล้วแต่ว่า
กุมมือเป็ดพัน
ไม่กุมเรือตาแต่แม็กกะลุดแล้ว
น้อยเว้นใจโลธรรมดา
ขนาดในแม็กลุดแล้วนะ
โอ้
รอมาเบิ้ลแล้ว
โอ้ นี่ตะเมาไปได้ไหมน้องบ่าว
ไม่ไม่ก็ไม่ไม่ เกรกเลยไม่รู้ตะบางยัยบายบายไปบ้านอามูบายบาย ไปบางยัยคือบายบายเลยเกรกเลยผมไม่รู้ตะไปบางยัยบายบายคือว่า โรคจากบางแก่เจ้าเจ้าเราคิดนะลองหน้าบายบายถึงบางยัยบายบาย
โอ้เดินว่ากูอ่ะ อย่าไปรถมันเลย
ปนี้เลยพี่เป้า
ใช่
ผมไม่เจอละมากคือปนี้ กันว่าปนี้ลองก็คือว่า พี่ร่วงเจอเปรี้ยผมไม่รู้ที่ว่าท่านเจอเปรี้ย
มึงอยู่ไหนคนตายไหม
คนตายกับ
คนตายไม่รู้จะเกลียดกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
เจอยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแข่ง คือแต่ก็แควนคอแต่ก็แควนคอแต่ก็นิยมแควนคอได้ได้แควนคอ
ร้านชีวิต
คนเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่ทุดนั่นทางเบานะอ่ะปันนี้ตั้งเบา
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดแต่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบ
นมจีน
นมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนี่เคยดีเท่ อ่ะน้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกเลยเคยกินเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆฮะแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมตน
อ้อมจอมตน ไม่ใช่
ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยายามการทำงานนั่นบอกให้จัดอ่าอ่า มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอง่ายที่สุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำไว้จอบเล่ไหมไอ้วนเล่ชอบดูเดียวแต่ว่าผมชอบเล่ลูกยอดดู ลูกยอดครับลูกตีย้อยใต้ตองเน็ตนั่น แหมมันย้อยใต้ตองเน็ต <laughs> เดี๋ยวที่รู้ความกันไงว่ากัน พูดบ้าไปบัดที่คน นี่เราพูดลงอะไรฟังนะอืม นี่ยายไปอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วก็
สองปีกว่าแล้ว
อ๋อ แล้วบ้านที่กล่องม้วนเคยได้อยู่อะยะ
ปวก
เคยก็
ปวก
ปักพวก
ไม่ใช่ปักปวกว่าปวก
อ๋อปลวก มันได้กาเช้าเดือนเต่าได้อะโยม
ไม่ใช่เอาไรมันนี่ กินอยู่ในบ้านปลอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ
จอยอ่ะ
เสียเชิงใจไง
โอ้โห บ้าไม่จึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพ
ไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ
แต่ทำไรบางนี้อยู่บ้านน่ะ
ก็ จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราอ่ะคนบายแล้วลูกเจ้าก็ไม่ทำงาน
อ๋อ
ก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนานนะ
ปล่อยอื่นกู
ห้ากี่แรก
ยังลำบากว่าแม่กูเลย วันเก็บดอกกันนะ ได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะ
ก็แล้วแต่ตอนแหละ แต่ตอนสูงก็ดอกเยอะ ลำการของโบ้มันหลักเก็บมันนี่
เออ มาอยู่บ้านแล้ว
กาไปเที่ยวมั้งแต่บ้านเราบ่ลง
มาชวนปลาไปเที่ยวบ้าน คนมันเห็นน่าเกลียด
ก็ไปว่ากามนะ
โจ้นะกูแลแค่นี้มันปลื้มโจ้แล้ว
ไปเด้แต่ลูกเจ้าเจอตัวละตัดไอ้เกลืองลงตั้งหมื่นแปดอยู่
กี่นิ้วมาตัวตัด
เม็ดมันออกมือเบอร์ ไอ้ร้อยแต่ตันตาเมื่อกี้นี่นะปูลูเรา แต่ว่ามื่นแปด
ตัวทัด
ค่ะจานดาวเทียมอันนึงกันน้องจำปันเก้า
อ๋อพอได้เล่ไล่จองนะ
ไม่ใจเล่ได้
ใช่อะ
ไม่ตังสืบลักจ้ำตาม
เห็นไหมเป้าเนี่ย ว่าจำเปรตไอ้ร้อย ไอ้ปลักจ้ำตั้งอันเต่าได้แกซื้อไม่ได้
มันมีแป้งน้องแต่ว่าตังมีป้องไง คือไม่ลูกใจเดือนนี้ลูกเจ้าไม่ได้โอนอ่ะ
อ๋อธนาคารปิด
ไม่ปิดแล้วแต่ไม่ได้โอน พี่แล้วได้โอนนุ่งปีนี้นะแต่ลูกหม้อกับลูกจอนลูกใจ
โอ้ อันหัวแกวิดน้องกันเลย คุณแล่ใหญ่นี่หัวแกจอดนี่
คนตายอะนี่
ครับ
มีลังคาเอากันแล้วคนตายกว่าป้าร่อยขึ้นเราบานน้องแม่น้อง
ไม่ได้ครับเลยเราเออยุ่งเต็มที่เลย เดินทริปไม้ตรงกลางไม้ไม่ได้ครับเลยผมละมา
แต่ไม่จริงเปรตเด้อ
ไม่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 กับไม่ได้มากครับ
ไม่ไม่ได้มาจริงเปรต
ไม่ไม่กับไม่ไม่ได้จริงเปรตไม่เตะจริงออกไปไหนแล้วเปรตกลักๆเลยพวกนี้